นั่งรอของขวัญวันเกิดมา120 วันแล้ว ยังไม่ได้ของขวัญวันเกิดเลยที่แม่บีบอกว่าจะเซอร์ไพรส์ป๊านี่ เก็บบ้านแล้ว เลยวันเกิดมา120 กว่าวันแล้วเก็บบ้านหมดแล้วบรรยากาศงานวันเกิดไม่มีแล้วเก็บไปหมดแล้วลูกโป่ง มีคนกดออดบ้าน เดี๋ยวออกไปดูดีว่า มีใครมาหน้าบ้านไม่รู้ มีพัสดุมาส่งด้วย โอ
คน้ส่งพัสมีคนสั่งพัสดุมาส่งคุณบาส
พัสดุของผมเหรอครับ
ใช่แล้ว
เข้ามาในบ้านเลยครับ นี่นะคุณนะเนี่ยคนส่งพัสดุเนี่ยหน้าคุณนะเนี่ย
เอาคนส่ง
เฮ้ยแล้วข้างหลังมีเด็กมาคนหนึ่งด้วยเหรอ
เอารู้แอบอยู่แล้วแหละ
โหนี่กล้องของขวัญคุ้นๆเหมือนกันนะเนี่ยโหยกไม่ให้เห็นหน้าตาด้วยอย่าชนของบ้านผมนะ เนี่ยผมนั่งรอของขวัญวันเกิดมา120 วันแล้วนะ
นี่เพิ่งส่งตรงมาจากเกาหลีเลย
อ๋อนี่ไงมาแล้วมาจากเกาหลีเลยเหรอ
ลงเครื่องบินเจ็ตมาเลยครับ
เอ้า คนส่งพัสดุหายไปแล้วอะ หนีไปไหนแล้วเนี่ย
แทนแทนแทนออลทีมเชียร์นะครับ
เฮ้ย มีป้ายด้วย
แทนแทนแทนเอาแต่ถึงแต่ถึง
แล้วเมื่อไหร่จะเปิดของขวัญให้ผมดูได้สักทีเนี่ย
เราก็จะมีนี่ครับถ้วยรางวัลมอบให้คุณด้วย
ถ้วยรางวัลผมด้วยเหรอ นี่ถ้วยแข่งจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์ครับเนี่ย
จักรยานครับ
โอ้โห โอเคโอเควางไว้ตรงนั้นก่อนวางไว้ตรงนั้นก่อน
แทนแทนแทน
อยากดูแล้วอยากดูแล้ว
อ้าวนี่
ยัง นี่ฝา อุ้ยมองไม่เห็นเลยอะ โอ้อะไรเนี่ย เป็นกองเขียนตัวย่อ NB โอ้เปิดเลยเปิดเลย
แทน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 
ว้าวรองเท้า ยี่ห้ออะไรครับแม่บี
นิวบาลานซ์ครับ
รุ่นอะไรครับเนี่ย
530
โอ้โห530
อันนี้แม่สั่งมาเป็นของขวัญวันเกิดให้ป๊าบาส
ว้าวในที่สุดของขวัญวันเกิดก็มาสักที
ก็มาถึง
รอมา120 วัน เพิ่งจะได้ของขวัญวันเกิด
นี่เดี๋ยวเราพาไปดูในห้องเราเอาของมาใหม่
เราเอาของมาใหม่แล้ววะ
ใช่เอามาเก็บห้องเก็บของ
ไหนดูหน่อยครับ
นี่ครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เรามี
มีอะไรครับ
ถ้วยรางวัลครับมาดูกันเรามีกี่ถ้วย
โอ้ยถ้วยรางวัลด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โหระวังระวังมีอะไรเสียงอะไรก้องแก้งเดี๋ยวแตก
ใครอยากดูรูปฟ้าสมัยหนุ่มมั้ง
<laughs> ผมยาวผมยาว
ผมยาวครับผมยาว
แล้วก่อนป๋าผมยาวสมัยวัยรุ่นครับสมัยวัยรุ่น
นี่มีอีกมีอีก
มีอีกเหรอครับมีอีกเหรอครับ
นี่
โอ้โห นี่ผอมจัดเลย
ผอมมากครับ
โอ้โห
นี่ตอนเด็กๆครับตอนเด็ก
นี่ต้องเอาไปบ้านนู้นนะเนี่ยเอาไปใส่ตู้โชว์ไว้
ๆนี่ตอนเด็กๆครับ
นี่ สมัยบีมยังไม่เกิดครับเป็นรถป้ายแดงคันแรกที่ป๊าซื้อ โอ้ภูมิใจมากเลยอะตอนนั้น Honda Civic
มันเป็นสี ดำอ่ะทำไมมันไม่ใช่สีขาว
อะไรสีดำ
รถเนี่ย รถที่เราใช้
ตอนนั้นป๊าชอบสีดำไง
แล้วป๊าไปย้อมสี
โอ้นี่ใบปริญญาป๊า ใบปริญญาตรีใบจบ
ใช่ไหม
ของโรงเรียนสารสิทธิ์ครับนี่
ใช่ไหมป๊า
กระติกน้ำ
นี่ไง
สมัยบีมเบบียังเก็บไว้เลย
อุ้ย
ที่นอน
ใช่ใช่ใช่ ที่นอนเนี่ยบีมนอนแต่เบบีเลย
ที่นอนเบบีอ่ะคิดดูดิ
ป๊า
โอ้มีผ้าห่มด้วยนะ
ยังเก็บไว้อยู่เลยอ่ะ
ป๊า
เอาไปบ้านนู้นไหมอะไรครับ
แล้วรถที่ซื้อมาที่มันเป็น
ขายไปแล้วสีดำขาย ไหน
FBI FBI open the door
ลูกโป่งหายไปหมดแล้วนะก็จะมีบางส่วนที่ยังอยู่ ระวังลูกโป่งแตก
ป๊าเอาลูกโป่งมาไว้ในนี้หมดทำไม
ใช่ ลูกโป่งมาอยู่ในนี้หมดแล้วรอวันแฟบครับ
ป๊าเอาลูกโป่งมาไว้ในนี้หมดทำไมอ่ะ
การจัดงานวันเกิดของป๊าก็ได้สิ้นสุดลงแล้วและป๊าก็ได้ของขวัญแล้ว
ก่อนจะ
อะไรครับ
เปิดพิธีมอบถ้วยรางวัลต้องส่งทหาร
ในบ้านโยนไม่ได้เราต้องไปตรงบันไดตรงบันได
กระโดดลงมาก่อน
ตรงบันไดตรงบันไดอ้าว นาย
ตีได้
ลงมาเลยนายแรก พลทหารนายต่อไป
มาเลย
มาเลยพลทหารนายต่อไป โอ้ยอันนี้สวยงามอันนี้สวยงามอันนี้แบบลงช้าๆ ไปเลย คนต่อไป ไปเลย คนสุดท้าย อ้าว ตีลังกา โอ้ย
ตอนนี้เราจะมอบรางวัลให้นักกีฬา
ครับ
เราจะเริ่มจากรางวัลเล็กไปรางวัลใหญ่ก่อน
โอเคครับ ขอบคุณครับ นี่รางวัลของผมใช่ไหม โอ้โห
อันนั้นรางวัลเล็กสุดอันนี้
นี่รางวัลเล็กสุดนี่คุณคนเดียวได้หลายรางวัล
ใช่ครับผมแข่งจักรยาน
โหแสดงว่าเก่งมาก
โอ้ สุดยอดเลยครับครับโอเค
ต้องเดินขึ้นมารับด้วยนะครับ
ต่อไป
น้ำพุร้อนกาญจนบุรีครับ
ยศเยอะขึ้นมา
ยศเยอะขึ้นมาอีก
โอ้กล้วยมันจะอลังการขึ้นเรื่อยๆครับ อันนี้อะไรครับปั่นจักรไปปลูกป่าบริษัทบางกอกแลบ1 กุมภาพันธ์ 2558
อันนี้ใหญ่สุด
อันนี้รางวัลชนะเลิศที่หนึ่ง
ใหญ่สุด
ไม่ใช่ครับ อันนี้แค่ปั่นจบนะครับ จักรยานเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเลยนะครับ รางวัลสำหรับผู้พิชิตงานกาญจนบุรีใจเกินร้อยครั้งที่ 4 เขื่อนศรีนครินทร์ 28 กุมภาพันธ์ 2559 เหนื่อยมากปั่นบนภูเขาอะ
ปั่นจบก็ได้รับถ้วยทุกคนถ้าใครปั่นจบ
อันนี้ใหญ่สุด อันนี้ใหญ่
เดี๋ยวเราจะไปแห่ถ้วยรอบหมู่บ้าน <laughs> แม่บีพาพี่ถังทองขี่รถเล่นเห่าไหม ไม่เห่าด้วยเหรอ โอ้ยทองชอบเหรอลูก
ทางทองบอกว่า
ทองชอบขี่รถเล่นเนาะโอ้โห
โอ้ไม่ได้ออกมาขี่รถเล่นนานแล้วพอดีเลยอะ
ชอบ อุ้ยสั้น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 
นั่งพอดีเลยอะ
โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้โห อ่ะไปต่อได้ไปต่อได้
ป่าไปเที่ยว
<laughs> บีมโอ้บีมจับไว้ดีๆนะ
ดีเนาะ จับอยู่
แล้ว
ไม่ได้จับเพชร
อ๋อ
นี่ไงเขานั่งอยู่ระหว่างขา
โอเค ไหน
เนี่ยเขานั่ง
ไม่น่าจะกระโดดออกได้หรอกอ่ะไปกันถึงตรงหน้าหมู่บ้านเลยครับวนกลับมาแล้ว
ไม่โดน
โอ้โหถังทองชอบ <laughs> ถังทองชอบ
พาหมามาส่งครับพาหมามาส่ง พอแล้วหมดรอบเดี๋ยวหมากลัว
โอเคสำหรับงานวันเกิดของป๊าก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
รอตั้ง120 วันกว่าจะได้ของขวัญวันเกิด